สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Manny Variety Channel นะคะสำหรับวันนี้ในช่วงของแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะโค้ชโฟมมีเทคนิคในการตอบแชทยังไงให้โดนใจมาฝากทุกคนค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ วันนี้มี สี่ ข้อมาฝากด้วยกันนะหนึ่งเลยนะคะก็คือให้เราใช้คำถามให้เป็นและตอบในประเด็นที่มันสำคัญเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราแชทนะคะคุยกับหนุ่มๆนะคะ วิธีการใช้คำถามนะคะ การตั้งคำถามของเราอ่ะมันจะทำให้เรานะคะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ วิธีแชทที่จะทำให้เรามีเสน่ห์คือการรู้จักตั้งคำถามคำถามที่มันมีเสน่ห์คำถามที่โดนใจคือเป็นต้องเป็นคำถามที่ทำให้แบบมันมีเรื่องคุยต่อ เป็นคำถามที่แบบทำให้เขาได้ฉุกคิด เป็นคำถามเปลี่ยนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแต่ว่าในเรื่องของอคำถามจะเป็นลักษณะยังไงอะไรแบบไหนนั้นนะคะ ก็คือโค้ชโฟมมีคลิปวิดีโอเก่าๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปย้อนดูได้แล้วก็รอติดตามนะคะ คลิปใหม่ๆในเรื่องของการตั้งคำถามต่อไปในคลิปหน้านะคะอ่าโอเคนะคะ เทคนิคที่ทำให้เรานะคะแชทยังไงให้มีเสน่ห์ก็คือว่า หนึ่ง ใช้คำถามให้เป็นตอบในประเด็นที่สำคัญคำว่าตอบในประเด็นที่สำคัญก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเขายิงคำถามกลับมานะคะถามโต้ตอบกันไปมา ให้เราฟังแล้วก็วิเคราะห์คำถามดีๆนะคะว่าเขาว่าถามอะไรเรานะคะแล้วก็ตอบในประเด็นที่มันสำคัญคือพูดง่ายว่าตอบคำถามให้ตรงประเด็นนั่นแหละนะคะไม่ใช่เขาถามอีกเรื่องนึง <coughs> เราไปตอบอีกเรื่องนึงนะคะอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาในเรื่องของเทคนิคในการสื่อสารนะคะโอเคข้อที่สองค่ะแสดงความสนใจในประเด็นที่เขาเล่าเรื่องสมมุติว่าเขาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันอาจจะแบบว่าเป็นบางครั้งมันเป็นเรื่องที่แบบเออเราไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการสื่อสารวิธีการแชทนะคะวิธีการคุยกับหนุ่มฝรั่งที่จะทำให้เขาสนใจเราแล้วก็เราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์คือว่าเราอ่ะคือใส่ใจสนใจในเรื่องที่เขาเล่าแล้วก็แสดงความคิดเห็นอ่า mention ในเรื่องที่เขาพูดสมมุติว่าเออวันนี้เขาคุยให้เราฟังนะคะว่าเออเฮ้ยวันเนี้ยฉันไปที่ทำงานมานะเออแบบฉันมีปัญหาฉันทะเลาะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนู่นนั่นนี่นะคะบางทีบางครั้งเราเองก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเออหงุดหงิดจากที่ทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยแบบอยากจะสนใจฟังสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่า ลักษณะแบบนี้ค่ะก็คืออ่าถ้าเรานะคะเขาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังแล้วเราใส่ใจนะคะแล้วเราก็ mention ถึงประเด็นนั้นว่าเอ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยคือเราก็คือสนใจในสิ่งที่เขาพูดปลอบโยนเขาแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่เขาเล่านะคะทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องหมาเรื่องแมวอะไรเงี้ยนะคะสมมติว่าเออเขาบอกว่าเออแมวเขาป่วยหมาเขาป่วยอะไรเงี้ยคือเราคือใส่ใจแบบไม่ใช่ว่าเออเขาเล่าให้เราฟังว่าเออแบบเนี้ยหมาฉันไม่สบายวันนี้ฉันพาหมาไปหาหมอเออเราก็แบบไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยนะคะแต่เราก็แบบดันไปถามเรื่องอื่นว่าเออคุณจะมาเดทฉันได้เมื่อไหร่เงี้ยคุณจะมาเมืองไทยเมื่อไหร่หรออะไรเงี้ยซึ่งแบบมันจะทำให้แบบคือเราดูเป็นคนไม่มีเสน่ห์เลยคือแบบเราไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เขาเล่าในสิ่งที่เขา มันเป็นเรื่องที่เขาสนใจมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่สำคัญสำหรับเราแต่มันสำคัญสำหรับเขานี่แหละค่ะคือเทคนิคการสื่อสารที่มันจะทำให้เรามีเสน่ห์คือว่าถ้าเขาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังนะคะให้เราอ่ะคือแสดงความคิดเห็นในจุดที่เขาเล่าคืออ่าใส่ใจสนใจในประเด็นที่เขาพูดนะคะเอาล่ะเทคนิคที่สามข้อที่สามก็คือว่านะคะ เลี่ยงคำพูดสั้นๆที่มันจะบั่นทอนเสน่ห์ของคุณเอออันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเลยนะสาวๆสมัยนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็คือขี้เกียจพิมพ์จะใช้แบบว่าเป็นสติกเกอร์ในการสื่อสารแทนโค้ชโฟจะบอกนะคะว่าวิธีที่มันจะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีเสน่ห์ในการสื่อสารคือว่าเราสื่อสารออกมาเป็นคำพูดค่ะทุกคนอย่าใช้เป็นตัวการ์ตูนอย่าใช้เป็นตัวอีโมจิเยอะเกินไปแล้วก็เลี่ยงคำพูดสั้นๆที่มันจะบั่นทอนเสน่ห์ของเราก็คือว่าเวลาเขาเล่าเรื่องมานะคะบางทีนะคะโค้ชโฟเห็นบางคนนะคือส่งข้อความมาให้โค้ชโฟดูนะคะแคปหน้าจอเวลาที่แชทกับหนุ่มๆโค้ชช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยทำไมแบบเออหนุ่มเขาหายไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแคปหน้าจอมานะคะคือผู้ชายเนี่ยคือเล่าเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังแบบเยอะมากเลยแต่ว่าคือคุณเธอก็ตอบกลับไปแค่ว่าโอเคอืม I see อะไรอย่างเงี้ยนะคะโค้ชโฟบอกเลยนะคะว่าคือเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะถ้าเราอะแบบคือไม่รู้ว่าจะตอบอะไรจริงๆเนี่ยนะคะหรือว่าเราแปลไม่ได้เนี่ยแนะนำเลยว่ายังไงก็ให้พึ่งพี่ Google ไปก่อนแล้วก็ พิมพ์คำตอบของเราอะเป็นภาษาไทยแล้วก็เอาไปแปลส่งให้เขาอะมันยังดีกว่าการที่คุณไม่ตอบเลยหรือส่งแค่สติกเกอร์ไปแบบงงๆหรือว่าแบบตอบแค่ไปตอบไปแค่ว่าแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่โอเคเลยนะคะสาวๆแนะนำเลยว่านะคะให้เรานะคะคือพยายามตอบเท่าที่เราอะสามารถที่จะแบบอธิบายหรือว่า express ความรู้สึกของเราที่มีต่อเรื่องที่เขาเล่าหรือว่าข้อความของเขาที่เขาพูดให้เราฟังถ้าเราไม่เข้าใจอะก็ก็ตอบไปเลยว่าแบบเออขอโทษนะฉันไม่เข้าใจคุณแบบช่วยอธิบายเป็นคำสั้นๆกว่านี้ได้ไหมเออฉันฉันแปลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามใช้คำพูดแบบนี้นะคะอย่างที่โค้ชโฟบอกว่าคือแก้ปัญหาไปก่อนถ้าเรายังไม่เก่งภาษานะคะเราไม่สามารถที่จะคุยยาวๆได้ก็คือว่าให้เราคือใช้เป็นแบบอ่าใช้แอปแปลก็ได้แล้วส่งไปให้เขามันยังดีกว่าการที่เราตอบสั้นๆนะคะมันจะบั่นทอนเสน่ห์ในการสื่อสารในการแชทของเรานะคะโอเคข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายก็คือว่า ให้ถามทีละคำถามนะคะคุยให้จบเป็นเรื่องๆให้จบไปทีละประเด็นนะคะไม่ใช่ว่าคุยวันนี้คุยเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวก็โยงไปเรื่องนั้นเดี๋ยวก็โยงไปเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะคะมันจะทำให้แบบเหมือนการสื่อสารมันไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็แบบอรรถรสหรือว่าเสน่ห์ในการพูดคุยอ่ะมันจะไม่ต่อเนื่องโดยเฉพาะบางคนนะคะบางทีอ่ะ หนุ่มๆอ่ะคือเขาคุยเข้าประเด็นสำคัญแล้วแบบว่าจะพูดเรื่องแบบเรื่องขอมั่นขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเราก็แบบว่าเออแบบเหมือนเขินอายอะไรเงี้ยแล้วแบบดันเฉพูดไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ยการที่มันแบบกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็เออแบบเราชวนออกนอกเรื่องอะไรเงี้ยมันก็นอกประเด็นไปเลยนะคะพวกเราก็คือเหมือนแบบโค้ชว่าจะบอกว่าเหมือนการคุยการสนทนาที่ทำให้แบบว่าเหมือนเราลงเอยกันได้หรือว่าคือเข้าจุดที่มันประเด็นสำคัญอ่ะคือว่าให้เราคุยเป็นเรื่องๆคุยเรื่องแบบเป็นประเด็นประเด็นไปอย่างเงี้ยสมมติว่าวันนี้คุยเรื่องสถานการณ์โควิดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เออแบบแยกย้ายกันไปนอนอะไรเงี้ยนะคะสมมติว่าเออคุยดึกแล้วแชทดึกแล้วแล้ววันนี้คุยค้างเรื่องนี้ไว้อยู่พออีกวันรุ่งขึ้นนะคะเราทักเขาไปตอนเช้าให้ให้อันนี้ให้เบบีอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยเราคุยเรื่องนี้กันค้างเอาไว้อะไรเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างแล้วก็คือนำเรื่องนั้นมาคุยต่อนะคะคุยจนจบเป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปแล้วเราค่อยค่อยชวนคุยเรื่องอื่นหรือว่าถ้าจะถามคำถามก็คือถามแล้วให้เขาตอบเรื่องที่เราถามก่อนนะคะแล้วเราค่อยยิงคำถามอื่นนะคะอันนี้มันจะทำให้แบบคือการสื่อสารมันมันมีเสน่ห์แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะว่าเวลาเราต้องการที่จะคุยจะสื่อสารให้เราได้รู้จักนิสัยใจคอของหนุ่มๆมากขึ้นคือเราถามคำถามให้เยอะคุยไปเป็นเรื่องๆและที่สำคัญคือว่าเราต้อง เตรียมคำตอบของเราเอาไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราถามคำถามเรื่องอะไรไปเผื่อว่าเขาถามเรากลับเนี่ยเราจะได้ตอบได้นะคะมันจะได้ทำให้แบบคือเราได้รู้จักนิสัยใจคอเขามากขึ้นแล้วมันจะทำให้เขาว่าติดเราคือคุยกับเราสนุกคุยได้ทุกเรื่องคุยได้อรรถรสนะคะแล้วเราก็สนใจในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคุยก็คือว่าเสน่ห์นะคะเสน่ห์ในการสื่อสารจริงๆแล้วมันคือการรับฟังนะคะว่าถ้าเราฟังเขาฟังอย่างเข้าใจเข้าอกเข้าใจฟังอย่างใส่ใจแล้วก็ใช้คำถามเป็นเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ มีเสน่ห์ในการพูดการคุยมีเสน่ห์ในการสื่อสารแล้วมันก็จะทำให้หนุ่มฝรั่งเขาอยากคุยอยากรู้จักกับเรามากขึ้นนะคะวันนี้โค้ชโฟนนำมาฝากนะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆมือใหม่นะคะที่กำลังเข้าไปแชทหาหนุ่มฝรั่งในเว็บเดทเนาะถ้าอยากจะเรียนรู้ต่อนะคะพวกเราโค้ชโฟมีเทคนิคในการสื่อสารเทคนิคในการถามคำถามต่างๆจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละนะคะถ้าเราเป็นคนที่ชอบอ่านนะแต่ถ้าเราไม่ชอบอ่านนะคะก็คอยติดตามโค้ชโฟไปในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะใช้วิธีการฟังเอานะคะก็ยังไงก็วันนี้นะคะโค้ชโฟขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน